สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อน FC นะครับผมนะครับ คลิปนี้นะครับ พามาเยี่ยมนะครับอาณาจักรนะครับเสี่ยเต้ยเพิ่นนะครับ นี่นะครับ คือเพิ่นเป็น ค่าแค่นะครับล้างรถนะครับ รถไถเพิ่นนะครับ จอนเดียร์นะครับ 5050E นะครับตัวแรกของเพิ่นนะครับ นี่เพิ่นถอดล้อออกไปนะครับเพราะว่านะครับ วันสัปดาห์ก่อนนะเพิ่นไปเหยียบ น่าจะเหยียบต่อนะครับล้อมันดุ่งนะครับ คุณนะครับเพิ่นกำลัง เพิ่น ซ่อมมาแล้วนะครับแล้วกำลังเอาไปล้างนะครับ 5050E นะครับ แต่งจัดเต็มพี่น้องนะครับ มื้อนี้ว่างนะครับพอดีเอารถไถนะครับ เขามาเติมน้ำมันนะครับก็เลย ขี่แวะมาเล่นนำเพิ่นนะครับ บ้านบ่ไกลกันนะพี่น้อง เดี๋ยวพาลงไปเบิ่งนะครับ เบิ่งรอบรถเพิ่นนะพี่น้อง พามาเบิ่งผานนะครับ นี่เป็นผาน6นะใบ26ใหญ่ดีพี่น้องครับ นะครับ เป็นของบริษัทนะครับไทยยังดีนะครับ เบิ่งช่วงท้ายเพิ่นนะครับนี่คือเพิ่นได้ ขยายฐานล้อนะครับ กลับกระทะนะพี่น้อง กลับล้อแล้วก็กลับกระทะนะครับ เบิ่งนะครับ แต่งเต็มพี่น้องนะครับ เหลือแต่สิติดตู้แอร์เพิ่นว่านะ ถ้ารถบ่แฮงอีหลีนี่ ลากบ่ได้พี่น้องนะครับ ใหญ่นะครับ ผาน6ใบ26นะครับ ขนาดล้อหลังนะครับ 16.9 นะครับขีด28นะพี่น้อง ถ้ารถผมนะครับ ดอกยางเบิดผมสิว่าสิ ไปเอาตัวนี้นะครับคือไปเอายางเบอร์16นะครับ ตอนนี้ของผมจะเป็นเบอร์14นะครับ 14.9 นะครับขีด28นะครับ แต่หรือถ้าบ่ถ่ายเบิดนะครับก็คือ อาจสิมี เงินแต่ก่อนนะครับ ไปถอยใหม่นะพี่น้อง นี่มาเบิ่งนะครับคัดท้ายนะครับ ไปแล้วพี่น้องนะครับ บ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังคือบ่ทนนะครับ รถบ่พอปีพี่น้อง นี่นะครับ แต่สำหรับของผมนะครับ ของ ซิมที่นะครับ ยังดีๆอยู่นะครับบ่เป็นเขียวตั๊กแตนจังซี่นะครับ นี่ไปแล้วนะครับ น่าจะ บ่ถึงขวบนะครับ ต้องได้เปลี่ยนพี่น้องนะครับ โดนๆนะครับจั่งได้มาเล่นนำเพิ่นนะครับ มาเบิ่งราคานะครับ ผมว่าอยากสูงจักหน่อยนะพี่น้อง ถ้าตัดลงมาจักคืบหนึ่งนะครับพอดีพี่น้องพอดีงามนะครับ ท้ายวัน ใหญ่แฮงนะครับเพิ่นกลับล้อมานะครับ วัน65แรงพี่น้องนะครับ ช่วงนี้ก็จอดนะครับเพิ่นก็บ่ได้ออกงานไปไสนะครับ ช่วงโค้งหลังนะครับโค้งหลังเพลาหลังนี่ สิใหญ่กว่าของนิวแลนด์นะครับจักหน่อยนะครับ นี่เป็นชุดกรองแก้วนะครับกรองแก้วเพิ่นได้แต่งเพิ่มมานะครับ ส่วนความแรงบ่ต้องพูดถึงพี่น้องนะครับ สำหรับเจ้าจอนเดียร์นะครับ แฮงทุกรุ่นนะพี่น้อง เบิ่งโค้งนะครับเบิ่งกาบนะครับแข็งแรงนะครับ เป็นเหล็กเบิดนะครับพี่น้อง คือกันกับนิวฮอลแลนด์นะครับ จะบ่เฮ็ดเป็น พลาสติกมานะครับ เสี่ยเต้ยนะครับเพิ่นล้างรถอยู่นะครับ ผู้ใดนะผ่านมาทางนี้นะครับเส้นกุดชุมนะครับอยู่ตรงข้ามโรงเรียนกุดชุมวิทย์นะครับก็ แวะมาล้างรถนำเพิ่นได้พี่น้องนะครับ ก็ บ่มีหยังหลายพี่น้องก็มาถ่ายพี่น้องได้เบิ่งนะครับ โดนๆได้มาเล่นนำเพิ่นนะครับก็คือบ่ได้ ถ่ายการทำงานให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ นะครับ ยางหน้านะครับ 9.5 นะครับขีด24นะครับเบอร์เดียวกันนะครับกับ ของผมนะครับของนิวแลนด์นะครับ 3.50 พี่น้องครับ เพลาหน้านะครับเพลาตรงนะครับ เพลาใหญ่พี่น้องนะครับ เพลาตรงระบบเปิดนะครับ ผานด้านหน้านะครับน่าจะ เป็นของนาซานะครับ ความยาวนะครับ ของผานด้านนี้ประมาณ2 เมตร 10นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมไว้ส่ำนี้นะครับ